สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับพี่ท่านใดเข้ามาก็กดทักทายสวัสดีกันได้ครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับท่านใดเข้ามาก็กดทักทายกันได้ครับพี่ๆครับหนา สวัสดีด้วยนะครับพี่ๆครับนะ มาบ่ายเฉยเลย <laughs> สวัสดีครับพี่ๆครับหนา สวัสดีด้วยครับพี่ท่านใดเข้ามาก็กดทักทายสวัสดีกันได้ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพี่สุภชัย <laughs> อย่างที่คอนเทน สวัสดีด้วยครับสวัสดีด้วย อ๋อหนุนดวงรุ่นนี้เหรอ สวัสดีครับพี่ๆครับหนา เข้ามากดทักทายกันได้นะพี่นะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับเข้ามากดทักทายกันได้ครับโกจะเอาสมเด็จ หลังนิ้วมือปุศิลามาสมเด็จหลังนิ้วมือ สมเด็จหลังนิ้วมือ ลองส่งภาพให้โกดูหน่อยครับ ลองส่งภาพให้โกดูหน่อยครับพี่ครับนะ ส่งภาพให้โกดูหน่อยเด้อ โกจำไม่ได้ครับบางทีครับ บางทีโกจำไม่ได้ครับพี่ๆครับนะลองส่งภาพให้โกดูหน่อยครับ บางทีเนาะพี่เนาะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีด้วยครับ บางทีโกก็จำไม่ได้ครับนะลองส่งภาพให้โกดูดูครับ พี่ๆครับเผื่อจะเป็นประโยชน์เนาะ เผื่อมีภาพแล้วโกก็จะคิดออกครับพี่ๆครับ เผื่อได้เห็นภาพแล้วคิดออกนะ สวัสดีด้วยนะสวัสดีด้วยครับพี่ๆครับนะ ท่านใดเข้ามาก็กดทักทายกันได้ครับพี่ๆครับนะ ท่านใดเข้ามาก็กดทักทาย สมเด็จหลังเหรอครับเดี๋ยวนะก็ดูให้นะพี่เนาะ ส่งไปแล้วโอเคครับเดี๋ยวกูดูให้ครับ สวัสดีพี่ๆครับสวัสดีด้วยครับพี่ๆครับนะ สวัสดีครับพี่สุเทพสวัสดีครับ ทักทายกันได้ครับพี่ๆครับนะช่วงกลางวันนะพี่เนาะ ชี้ให้รวยเพิ่งออกเหรอครับพี่ครับ มวลสารปู่ สมเด็จรวยชินบัญชรหลังลายนิ้วมือ สวัสดีครับพี่ไทยไทยสวัสดีด้วยครับเพิ่งออกเหรอเดี๋ยวโกลองถามศูนย์ดูว่าเขามีป่ะ อ๋อสวนธรรมปิติ ได้ครับเดี๋ยวเพิ่งออกใช่ไหม เดี๋ยวโกลองถามศูนย์ดูว่าเขามีไหมเดี๋ยวลองถามดูเนาะพี่เนาะ ได้ครับ สวัสดีเลยนะสำหรับวันนี้ครับพี่ครับเข้ามารับชมกันครับพี่ๆครับนะ หลวงพ่อศิลป์ครับ หลวงพ่อศิลป์ระยองครับสายปูทิมครับ สายปูทิมเนาะ ทีมก้าวเจริญพรจัดสร้างครับทีมงานก้าวเจริญพรครับจัดสร้างครับ ทีมงานก้าวเจริญพรสร้างครับ ก็มีต้าสารยานะโบ๊ทเมืองพลนะแล้วก็อีกคนหนึ่งก็ ซันลาดพร้าวนะ สามสหาย หรือมีเกินนั้นกว่าก็ขึ้นอยู่กับทางที่เขาจะตกลงกันนะแต่ว่าเห็นสามสหายนี้ออกตัว นะพี่นะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีด้วยนะท่านใดเข้ามาก็กด ทักทายกันได้ครับพี่ๆครับนะ แม่ส่งลิงก์นะ ส่งลิงก์อ่ะ ส่งลิงก์อ่ะ ส่งด้วยส่งด้วยอ่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับนะมาชมกันครับพี่ๆครับนะ ขุนแผนนะพี่นะตามล่าไอ้ ตะกรุดทองคำนะเมื่อคืนเป็นไปได้ยังไงตะกรุดทองคำไม่ออก สักกระเหรียญ ตะกรุดทองคำไม่ออกเลยเมื่อคืนเนี่ย แปลกมากๆครับเมื่อคืนตะกรุดทองคำไม่ออกเลยเนาะพี่เนาะ ตะกรุดทองคำเมื่อคืนไม่ออกเลย นะพี่นะเอามาครับพี่ๆครับนะ เดี๋ยวโกขออนุญาตซูมก่อนนะพี่เนาะนี่ครับเหลือแค่นี้ครับ30ลุ้น โดยประมาณครับพี่ๆครับหนา มาชมกันครับพี่ๆครับนะ ฝุ่นเยอะเนาะนี่ หน้าจอนะ นี่ มารายการวันนี้นะพี่เนาะเปิดกระดานออกแน่ใช่ครับเปิดกระดานออกแน่ครับนะ ประมูลเนาะ ถ้ากระดานเท่าไหร่นี่โกก็ไม่ได้คิดนะพี่นะ30ลุ้นใช่ไหม2 4 6 7 1 2 3 4 5 7 5 35 35ลุ้นนะถ้าเปิดทีเดียว35ลุ้น35ลุ้น โอ้ยแพงเลย สูงไปครับตั้ง700-800เนี่ย35ลุ้น สูงไปกลัวพี่ๆไม่เล่นกัน สูงไปสูงไป ประมูลดีกว่าเนาะ อาสีพึ่ง ผีหุงครับนะโรยผงกุมารทองครับ โรยผงกุมารทองครับรายการแรกก็สีพึ่งเลย นี่ โรยผงกุมารทองครับ สีพึ่งครับพี่ๆครับนะ สวยๆครับพี่ๆครับนะ เลขโค้ด25ครับ เลขโค้ด25ครับพี่ๆครับนะสีพึ่งครับนะ ขออนุญาตเริ่มที่99เช่นเดิมครับลงท้ายด้วย0ครับนะ สีพึ่งนะ สวัสดีครับพี่ลุงโลดสวัสดีครับนะรายการสีพึ่งผงกุมารครับ จัดไปครับพี่ๆครับไปเดินทางกันเลยครับพี่ๆครับนะ เป็นพี่ท่านใดได้ไปก็ยินดีด้วยครับนะสีพึ่งโรยผงกุมารครับพี่ๆครับนะ พอดีโก ไอ ขึ้นเลทหน่อยนะพอดีทำ ธุระอยู่พอดีเคลียร์กับทางบ้านอยู่ <laughs> คนแก่เดินไม่ได้ตอนนี้ <laughs> เป็นหนักทั้งสองฝั่งเลยนะทั้งฝั่งคนแก่ฝั่งโกแล้วก็คนแก่ฝั่งแฟน สองเป็นพร้อมกันเลย ต้องได้ พอดีเคลียร์ เหมาะเจาะพอดีเลยมาช่วงนี้พอดีเลย นับครับ9 8 7 6 5 4 3 2 1 0คนแก่เจ็บขา อีกฝั่งหนึ่งเจ็บขาพี่นะ ไป เอ็กซเรย์ดู อะไรเขาเรียก กระดูกทับเส้นเหรอหมอนรองกระดูกนะ ปิดไปครับเป็นพี่ท่านใดได้ไปก็ยินดีด้วยครับพี่ๆครับนะน่าจะได้ผ่าอาทิตย์นี้ละ เป็นพี่สุเทพครับได้ไปครับพี่ครับนะ110เนาะพี่เนาะขอบพระคุณมากครับพี่ๆครับนะ สวยครับพี่ๆครับนะ เดินทางกันต่อครับพี่ๆครับนะ ตะกรุดทองคำมาต้องใส่เลยนะเพราะรุ่นนี้ตะกรุดมีน้อยตะกรุดเงินก็มีน้อยตะกรุดทองคำก็มีน้อย รายการนี้จีวรเกษาครับพี่ๆครับนะ สีเขียวครับสีพึ่งเขียวครับผสมเกษากับจีวร หลวงปู่สินครับนะหลวงพ่อสินครับนะผสมเกษาจีวรครับนี่ครับ จีวรครับ นี่เกษาครับ จีวรเกษาครับนะผสมจีวรเกษาหลวงปู่ครับ นี่ครับ เพียบเลยนะนี่ครับจีไอเกษาครับองค์นี้จีวรกับเกษาเยอะครับนี่ครับเกษาเยอะครับ โอ้ย โหเลขโค้ด146ครับเลขโค้ด146ครับสีพึ่งเขียวครับจีวรเกษาครับไปครับพี่ๆครับนานๆทีมีครับนะ จีวรเกษาครับนะจีวรเกษา จีวรเกษาปู่ครับนะเกษาจีวรปู่ครับไปเลยครับพี่ๆครับ สวยๆกันครับเดินทางกันต่อนะครับพี่ๆครับนะ นับครับพี่ๆครับหนาจีวรเกษาหลวงปู่ครับหายากครับพี่ๆครับนะบางท่านก็ไม่ได้ง่ายๆครับเพราะรุ่นนี้มีแค่รายการเดียวครับจีวรเกษาหลวงปู่ นับ9 8 7 6 5 4 3 2 1 0มีรายการละหนึ่งเหนือครับนะมีรายการละหนึ่งเหนือเนาะ จีวรเกษาหลวงปู่ถือว่าเด็ดครับพี่ครับนะหาได้ไม่ง่ายๆครับนะเก็บไว้เลยครับพี่ๆครับนะเป็นสิริมงคลครับ เป็นพี่สุเทพครับได้ไปครับ100ครับพี่ครับนะยินดีด้วยครับพี่ครับนะจบแค่ไหนเอาแค่นั้นครับพี่ๆครับนะ ท่านไหนได้ไปก็ยินดีด้วยครับพี่ๆครับนะ เดินทางกันต่อครับพี่ๆครับนะ โอ้โหอันนี้น่าจะเป็น